เติมสต็อกล็อตใหญ่มาให้แล้วนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะ ทั้งเลทผ่อนที่ สี่พัน บาทนะคะ และเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้น ใครที่หาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ตอบโจทย์ทุกสไตล์การใช้งานแน่นอนนะคะ ใครอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยดูคลิปให้จบไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสองของเพชรยนต์นะคะ เสรีไทยซอย เก้าสิบห้า อยู่ติดถนนใหญ่เสรีไทยนั่นเองนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถเข้าใหม่ล็อตใหญ่ที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานทุกประเภททุกรุ่นทุกแบบนะคะ มาให้พี่ๆได้เลือกชมในคลิปนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมีแผนจะออกรถหรือว่ากำลังมองหารถอยู่นะห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆจากทางเพชรยนต์ของเรา วันนี้น้องกิ่งนำมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถครอบครัวรถเก๋งหรือแม้กระทั่งรถตู้ ที่ใครหลายคนถามหานะคะ ห้ามพลาดเลยนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเริ่มกันที่คันแรกนี้เลย สายกระบะสายใช้งานนะคะ อยากเอาไปวิ่งรับจ้างหรือว่าใช้งานในครอบครัววิ่งออกต่างจังหวัด ยกให้เลยรุ่นนี้ Toyota Revo ตัวอ่า สองจุดสี่ อ่า สองจุดสี่ Smart Cab นะคะ คันนี้นะเป็นตัวโฉมหน้า Z Edition นะคะพี่คะวันนี้ยังไม่ได้แจ้งราคาเพราะรถเพิ่งลงมาแบบสดๆร้อนๆนะคะ เดี๋ยว insert ไว้ให้นะ วันนี้เดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันก่อน นี่คือสภาพรถเข้าใหม่ของเรานั่นเองนะ รถเข้าใหม่ที่บอกเลยว่าแทบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ เดี๋ยวขอดูโพยนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้รถเพิ่งเข้ามาและน้องกิ่งใจร้อนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะ ติดขัดประการใดขออภัยด้วยอ่ะคันนี้กุญแจสองดอกนะคุณพี่นะ นี่ Revo Smart Cab เกียร์ออโต้นะ ใครหาอยู่ติดต่อมาได้เลยนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ที่น้องกิ่งได้เลยนะคะ นะนี่สภาพสวยๆ นี่คือรถที่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ คันนี้นะเป็นตัว Revo ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโล ติดตั้ง Carryboy ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ มาคันที่สองสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งใช้งาน แต่อยากได้เรทผ่อนที่ไม่สูงมาก ต้องแนะนำคันนี้เลยนะ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า จี นะคะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบ จดปี ยี่สิบสาม เป็นรถลากจดนะ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานหรือว่าในเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ใครจะซื้อสดราคาคุยกันได้เลยนะ นี่ตัวรถสีขาวสวยๆเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ติดมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรถเราจะปรับสภาพให้ ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี นะคะ จะเป็นประตูไฟฟ้านะฝั่งซ้ายนะคะอ่าแบบนี้ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะ แอร์ลงแอร์ราวทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติเลยและคันนี้เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ได้รถปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะนะ ราคาเดี๋ยวน้องกิ่งแจ้งไว้ให้ หรือถ้าใครใจร้อนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เบอร์โทรโชว์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว แจ้งแอดมินด้วยว่าดูคลิปของน้องกิ่งมานะคะ นี่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนนะรถเจ็ดที่นั่งไปได้ทั้งครอบครัวใช้ขับทำงงทำงานได้หมดเลยนะคะเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์มากๆพับเบาะได้เลยแต่ใครที่อยากได้เรทผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะคะมีเข้ามาให้เช่นเดียวกันนะสำหรับรุ่นนี้เป็น Nissan Almera หนึ่งจุดสอง e Sport Tech ปี สองพันสิบแปด คันนี้ผ่อนแค่ประมาณ สี่พัน เท่านั้นนะคะและยังเข้าเงื่อนไขเรทดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนะถ้าใครสนใจนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินสีแท้สีเดิมสเปคเดิมโรงงานรถที่เราเอาเข้ามานะคะเรามีการคัดเกรดมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกรอบสีเปลี่ยนเครื่องและคันนี้นะเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะใช้งานไปอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลรถมือเดียวน่าใช้งานเลยนิสสันอเมร่าบอกเลยนะว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ฐานเงินเดือนอยู่เรทประมาณหมื่นต้นๆนะคะ อ่ะดูภายในกันก่อนเลย รถเพิ่งมาจอดยังไม่ได้ล้างปรับสภาพไม่ต้องตกใจนะคะนะเดี๋ยวเอาไปปรับสภาพให้ใหม่สวยๆไม่หลักหมื่นเลยคันนี้จัดยอดไฟแนนซ์ได้ปกติและสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึงแปดสิบสี่งวดเลยนะอ่ะสภาพสวยสภาพใหม่เลยนี่ขนาดรถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ถัดมาขอคนที่สาย luxu นิดนึงนะขอคนที่สาย luxu นิดนึงนะคะน้องกิ่งมีแคมรี่รุ่นท็อปสุดเลยมารีวิวให้ในวันนี้นะคะเอามาให้แบบ พร้อมใช้งานเลยอะนะและตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินและจะบอกว่าสีนี้ดูแลรักษาง่ายมาก Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะอ่ะเนี่ยรถหน่วยงานปลดประจำการผู้บริหารใช้งานเลยนะคะรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องและที่สำคัญรถผู้บริหารมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะสภาพคลีนคลีนเลยนะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แบบว่า พลิกคว่ำชนหนักเนาะนี่สภาพสวยๆนะคะอดใจรอไม่ไหวจริงๆอยากแจ้งราคานะคะรับรองว่าราคาดีแน่นอนนะสำหรับแคมรี่ปีสิบเก้าคันนี้เลขไมล์ใช้งาน หกหมื่นสี่พัน ประวัติศาสตร์มากนะคะรถแคมรี่ผู้บริหารใช้งานแต่ไมล์น้อยขนาดนี้รถปี สองพันสิบเก้า สภาพใหม่สวยกริบเลย นะสภาพใหม่สวยกริบจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องเสียเงินออกรถเลยนะคะราคาร่วงหายไปเกือบครึ่งแล้วนะหลายแสนมากๆนะคะหลายแสนมากๆมาต่อกันที่รถปีใหม่ไมล์น้อยที่น้องกิ่งยินดีนำเสนอในวันนี้ซึ่งก็คือตัวยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเลขไมล์ใช้งานแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะใช้งานน้อยมากได้รถปีใหม่ได้รถไมล์น้อยคันนี้ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะผ่อนอยู่ประมาณแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะแต่ได้รถใหม่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คุ้มไม่คุ้มคิดเอาแล้วกันคุณผู้ชมขานะคะรถใช้งานน้อยขนาดนี้และไม่ต้องเสียเงินดาวน์สักบาทได้รถประวัติดีประวัติสวยพร้อมใช้งานเลยนะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะคะภายในเขาให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะมีจอมาให้เชื่อมต่อกล้องมองหลังระบบแอร์เป็นแบบออโต้พร้อมกับตัวเกียร์ที่เป็นขั้นบันได สวยใหม่มากๆ คอนโซลไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวพวงมาลัยไม่มีสึกหรอ เบาะหนังไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ รับประกันว่าเป็นรถเกรด A แน่นอน นี่รถเพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นรถ ห้า ที่นั่งอีกต่างหากเนาะตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ยังไม่จบเท่านี้น้องกิ่งยังมีรถที่ทุกคนถามหาและทุกคนตามหามาดูกันเลยนะคะ นี่รถตู้หน้ายาวสีขาวเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ รถหน่วยงานปลดประจำการเช่นเดียวกันนะคะ ปี ยี่สิบ ด้วย ใครหาอยู่ใครอยากได้รถไปทำงานไปหาเงินหรือจะใช้ในครอบครัวนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะ นานๆจะมีเข้ามาทีเพราะตอนนี้รถเริ่มขาดตลาดแล้วและราคาสูงปี๊ดเลยนะคะ แต่เพชรยนต์เรายังเอารถที่ดีและมีคุณภาพมาให้อีกแล้วนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ถ้าจำไม่ผิดเลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณแสนสองเดี๋ยวเปิดรถให้ดู เดี๋ยวเปิดรถให้ดูคุณพี่ขายินดีนำเสนอเลยเพราะลูกค้าถามหากันเยอะนะคะ รุ่นเนี้ย ปึ๊บ อ่ะสภาพสวยเลย และคันนี้นะ คันนี้จะเป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนังแบบ วี ไอ พี ด้วยนี่ เบาะจะเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่งแถวกลางมีแหวกข้างเดินทะลุได้นะ นี่เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ รถไม่ช้ำแน่นอน ม่านรอบคันบุหลังคามาให้สะอาดสะอ้านสวยงามนะ สะอาดสะอ้านสวยงามเลย คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ ถ้าเกิดว่าเครดิตดีนะคะ อัพยอดได้สูงสุดแทบไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้ดูก่อนละกัน ใครอยากได้รถตู้หน้ายาวนะคะ ทักมาหาน้องกิ่งได้เลย น้องกิ่งเอารถมาให้แล้วในวันนี้ เดี๋ยวปรับสภาพให้ใหม่แบบสวยๆปึ๊บ อ่า เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะนี่ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ทุกอย่างระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่น้องกิ่งมีการตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย สภาพสวยๆ clean ๆเลย รถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ เพิ่งรับเข้ามาวันนี้เลยอ่ะ เรือนหน้าปัดไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลรถปี สองพันยี่สิบ ใครตามหาอยู่นะคะ ทัก inbox โทรสอบถามมาได้เลยนะคะ แจ้งแอดมินนิดนึงว่าดูคลิปของน้องกิ่งมาอ่ะขออนุญาตแจกโปรโมชั่นก่อนลงคลิปละกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้และอยากเป็นเจ้าของรถ หก คัน หก รุ่นที่น้องกิ่งนำมารีวิวให้วันนี้นะ โทรหาแอดมินหรือฝากช่องทางการติดต่อแจ้งว่าดูคลิปน้องกิ่งมา เดี๋ยวน้องกิ่งให้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ น้ำมันไปเลย สองพัน บาท นอกนั้นยังไม่พอมีตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยอีก หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะนะคะอ๋อเดี๋ยวนะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ คุ้มครองลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกนั้นยังไม่พอเดี๋ยวดูแลเรื่องประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ แต่ต้องแจ้งว่าดูคลิปน้องกิ่งมาเท่านั้นนะคะคุณพี่ขารับรองว่าได้โปรโมชั่นที่น้องกิ่งแจ้งแน่นอนนะอ่ะวันนี้ หก รุ่น หก สไตล์วันนี้ที่น้องกิ่งเอามารีวิวให้เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ มีตรงไหนให้แก้ไขแจ้งมาได้เลยนะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ